สวัสดีครับ พบกับ Tiger Min TV อีกครั้งนึงนะครับ วันนี้จะมารีวิวตัวของ Nanake 555 ไม่ใช่ อะไรนะ ไอ้น้ำเก๊กฮวยที่แกขายอ่ะเนี่ยเมื่อวานพอดีไปรับออเดอร์โรบินฮูดมาแล้วได้ร้านแกพอดี ตรงสุคนธสวัสดิ์อ่ะ ข้างๆ ถ้าจะไปซื้ออ่ะก็ข้างๆซินเน็กแหละ บริษัทซินเน็กอ่ะ มันจะอยู่ในหมู่บ้าน ก็ถ้าจะไปซื้อก็บอกยามว่า แต่เขาหยุดมาทุกวันอาทิตย์นะ เพราะว่าสั่งโรบินฮูดก็ได้นะครับโรบินฮูดก็ไม่แพง ค่าส่งก็ไม่แพงมากนะครับ ก็ถ้าสั่งโรบินฮูดก็พิมพ์ว่า Nanake 555 เก๊กฮวย ก็จะเจอนะครับวันนั้นก็เจอได้งานแกเมื่อวานนะครับ ก็เลยไปซื้อมา4 ขวดร้อย บอกแกว่าใช้ขวดพลาสติกก็ได้มั้งผมว่า เพราะว่าขวดพลาสติกที่เป็นแบบใสๆอ่ะน่าจะดีกว่า เพราะว่าขนส่งน่าจะง่ายกว่า กลิ่นเก๊กฮวยมานะครับ แต่จริงๆเนี่ยเนี้ยเขาคือคอนเซ็ปต์ก็คือประมาณว่าแบบ คือถ้าคนยุค 90 ยุค 80 เนี่ย ยุคเก่าๆเลยเนี่ย คุณจะรู้จักน้ำเก๊กฮวยแก้วละบาท แก้วละ2 บาท ตามร้านโชห่วยทั้งหลายที่ขายน้ำอ่ะ ในตู้สแตนเลสนะ ตู้ที่แบบสแตนเลส ตู้ด้านบนเป็นน้ำ ด้านล่างเป็นน้ำแข็ง แล้วหยิบออกขึ้นมาโค้กเป็นวุ้นอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะเจอในเนี้ยอยู่ในตู้ แต่ว่าจะเป็นแก้วประมาณนี้ เหมือนแก้วกาแฟ ก็จะแก้วละบาท 2 บาท ยุคหลังๆมานี่5 บาทแหละ ราคามันก็ตามเงินเฟ้อเนาะ มันก็ขึ้นเรื่อยๆ เดี๋ยวมาลองชิมกันดูถือว่า อันนี้25 บาทนะเน็ก จริงๆอ่ะ จะบอกว่าซื้อไม่ใช่ในโรบินฮูดอ่ะ น่าจะมีแบบซื้อ2ชุดแถม1ขวดก็ได้นะเน็กผมว่า แต่ว่ามันน่าจะแพงที่ต้นทุนตัวขวด ถ้านั้นเน็กเห็นก็ผมก็รีวิวให้น้านะครับ ก็แฟนคลับน้าเหมือนกันนะครับ ก็อยู่ในยุคที่30 กว่าก็คือยุค 90 ที่น้าเน็กเป็นสเน็กอยู่ในรายการวิทยุนั่นแหละนะครับ ก็ถือว่า พอกินก็ได้ฟีลลิ่งเดิมๆในอดีตที่คุณกินเก๊กฮวยมาเลยแหละนะครับ ในส่วนของเก๊กฮวยของน้าเน็กยังไงก็หาซื้อกันได้ต่างส่งไปรษณีย์หรือส่งพัสดุน้าเน็กไม่ส่งเพราะว่าไม่รอดแน่ๆมันเป็นขวดแก้ว แต่ก็ทำเป็นขวดพลาสติกก็ได้ ผมว่าทำขวดพลาสติกก็น่าจะลดต้นทุนลงได้อีกนะครับ ลดราคา ปรับราคาหรือว่าเพิ่มปริมาณให้มันเยอะขึ้นกว่านี้อีก เพราะขวดแก้วผมว่าต้นทุนมันก็สูง แล้วก็การขนส่งเนี่ย ถ้าระยะทางไกลเนี่ย อย่างเช่นเรียกโรบินฮูดไกลนิดนึงเนี่ย มันกระแทกกันก็มีสิทธิ์ที่จะแตกได้นะครับ เผื่อว่าก็โอเคเนาะทำให้นึกถึงในอดีตนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ